นี่มาแปลกนะเพราะว่าผมนั้นเป็นเด็กส่งพิซซ่าแล้วเพราะว่าผมเป็นนักบอลแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเพราะว่า มันเล่นยากไปหน่อยทำให้ผมเครียด เดี๋ยวผมเป็นไมเกรนแล้ว โอเคเราจะไปส่งพิซซ่ากันวิวอ้าฮ่าอ้าอ้าฮ่า โอ้ผมอยู่ที่ไหนอ๋อมีไฟฉายเดี๋ยวเก็บก่อน อืม ยังไงหยิบอย่างนี้อึ๊บ อืมอืมผมทำยังไงดีผมไม่รู้เลยซ้ำว่าที่นี่คือที่ไหน อืม อืม ไม่ได้ยินเสียงเพลงอะไรแปลกๆเออตัวอะไรอ้าวอุ้ยมาแค่ลมก็แรง ตัวอะไรวะ โอ้ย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 แขนผมแขนผมไปอ้าผมเจ็บแขนแขนผมหลุดละ โอ้ยมาแล้ว ตัวอะไรวะตัวมันคล้ายๆกับตัวอะไรสักอย่างในเกมเราบอกเลยนะ เออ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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ผมนึกออกแล้วนั่นก็คือครูคิดครูคิดเออ ออกมาเลย กรึบกรึบ กรึบกรึบ โอ้ผมจะรู้มุดเข้าไปกัน โอ้ sorry ผมผมผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้คุณคุณช่วยผมผมบอกผมหน่อยไหม เพราะพวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพวกเราอยู่ดีๆเราก็มาอยู่ที่นี่เหมือนกันเนาะใช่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 แล้วก็ เอาแล้ว คุณรู้ไหมว่าไอตัว ครูคิดแต่มัน มาจากไหน พวกเรา อืม เห็นว่า เราต้องชนะครูคิดก่อนนะถึงเราจะออกไปจากที่นี่ได้อะ โอ้ ชนะครูคิดแล้วชนะยังไง มันจะมีฟันเฟืองอยู่ให้คุณพยายามต่อฟันเฟืองให้ถูกต้องคุณก็จะ สามารถ ทำให้ครูคิดนั้นอ่อนพลังออกได้ไม่แม่อ่อนพลังลงได้ โอเค ขอบคุณที่ช่วยนะไม่เป็นไร โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะ โอเค อืม เอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ครับ เอานี่ไปด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ ไปจ้ะนี่จะทำให้ ครูคิดช็อตได้ไประยะเวลาหนึ่งอู้ อิเล็กโตรนี่นะขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรไปเลย ฟรีบฟรีบไปไม่ได้ฟรีบ ว่าไงเจอแล้ว ไฟฉาย ไฟฉายที่รัก โอเค อืมไหนว่าเครื่องปั่นไฟ ไม่เครื่องฟันเฟือง วัดไตเป็นอยู่ตรงนั้น โอ้โหวิ่งมาแบบ โดนดีเป็นไงล่ะไปไปเอารอเฉยอ้ามันยังไม่ตาย เอาเอาชนตัวเองอะอันนี้ไม่พลาดเลยเออ ปังเอาโดนไปด้วยทั้งสองอะไว้แล้ว ถ้าเกิดปลาไม่ เกิดทำแบบนั้นไม่ได้ โยนแทนดีกว่า อี โอเค ก็จะทำได้ เอา ก็อย่าจับ สลบไปแล้ว นี่ดู ในในเครื่องปั่นเฟืองอะนั่นหรือเปล่า อืม อืม ยังไงวะ อุ้ย โอ้มีสายไฟด้วย อืมอย่างนี้หรือเปล่า โอเคอย่างนี้แหละ น่าจะถูกอู้มีควันออกมาแสดงว่าถูก โอเค โอ้มันอ่อนแรงออกแล้ว โอ้ยมันปลิวเลยเห็นไหม มาน่าจะมีอยู่สามอัน ต้องปั่นอีกสองอัน ตัวนี้ถ้าเกิดมันต่อยผมก็จะไม่เห็นแขนหักแล้ว โอเค ต้องหาเครื่องแบบนี้อีกสองอัน อืม พูดปุ๊บเจอปุ๊บ พูดปุ๊บเจอปั๊บ อืม นี่ได้แล้ว พูดง่ายมากเลย โอเคไม่ขวัญไปแล้ว โอเค ในหลังจากนั้น โอเค ไอ้เครื่องนี้มันต้องส่ง โอเคได้แล้ว หันหลังไปจะเจออะไรเซอร์ไพรส์ไหมเนี่ยชึบ แบบไฟฉายไฟฉาย ไม่มีโอเค มันจะง่ายเกินไปป่ะฆาตกรแค่คนเดียวเองเหรอโอ้ ไอ้ไก่ ว้ายว้าย มันโดนไฟช็อตแล้วมันตื่นขึ้นมา โดดเป็นปลาโลมาแล้วเออโอ้ย หนี โอ้ยโหมันตามมาไวมาก หนี หนี มันไม่มีระบบ safety เลยเหรอ โอเค โอ้ เสร็จแล้ว โอ้เยี่ยมมาก แล้วพวกเราออกไปจากที่นี่กันดีกว่านะ โอเค อ่า โอเค เอ้ย อืมคือไม่มีลานบอลนะขอลอง เอ้ยโอเคทุกคนตามผมมานะผมเป็นคนที่รู้ทางดีสุดตามมา มันอะไรวะเนี่ย เอิ่ม เดี๋ยวก่อนทุกคน ฉันจำได้ว่าทางนั้นมันไม่มีไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเขาเขา เขาเป็นอะไรเขาเขาตายเหรอ มาคนตัวเดิมอ่ะโอ้โหตัวใหญ่ขึ้นแค่นั้นอ่ะไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว กูไม่อยู่เลยกูไม่อยู่เลยกู อยู่ให้โง่ดิเอาเอารอบผมด้วยดิ อือเออ เออเออตัวขาดครึ่งเออโอ้จะไปได้อยู่ โอ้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 ไปแล้วโอ้โหไปตามมา ไม่ใช่ทางนี้นี่ดีกว่า หนีมังกรมังกรชั่วร้าย มันหายไปแล้วมันหายมันอยู่ด้านบนมันกำลังลงมา กำลังคืบคลาน โอ้โอ้เอออ้าอือ อือ อุ้ย ชิบรออย่างหวุดหวิดรีบไปดีกว่า โอ้โอ้อ้าวโอ้ยเออเออ เออ ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยผมเจ็บตัวไปหมดเลย เดี๋ยวผมต้องออกไป จากที่นี่ให้ได้ โอ้มันมาอีกแล้ว มันจะมาทางไงนี่ ตอนนี้ มันมาหรือมันมุดมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ้าว มันหาผมไม่เจอ ผมแอบอยู่ใต้นี้เลย โอ้โหโอ้โหมันหาผมไม่เจอ โอเคจัง มันไม่สงสัยแล้วถือว่าสงสัยวะ เอ้ย อุ้ย มัน มันหาผมไม่เจอมันมันไปแล้ว โอ้ในร่างกายผมไม่มีฟิสิกส์เหลืออยู่แล้วแต่ผมยังขอสอบได้ เอ้ยโอ้ยนี่มันหัวใจของ คุณคิดนี่เนาะ หยิบ โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บหัวโอ้ยเจ็บ เจ็บทั้งหน้าเลยโอ้เดียว รถล้มเออ กำลังไปส่งพิซซ่าแต่รถล้ม เออ เจ็บสะดุ้งเลย โอ้เจ็บ สงสัยเราจะรอดออกมาจากที่นั่นได้แล้วแต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยรู้สึกดีเลยเพลียเพลียมันก็ไม่เลย